วันนี้เอาภาพบรรยากาศช่วง 5 โมงครึ่งมาฝากพวกเราทุกๆ คน วันนี้ก็มาช่วยกันทำความสะอาดภายในอุโบสถ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ทางวัดก็จะมีการบวชพระใหม่หนึ่งรูปนะ ก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่า ก็วัดนันตารามเราก็จะมีพระภิกษุสงฆ์อยู่ร่วมกันห้ารูปนะ วันที่ 31 ธันวาคมนี้ก็ขอเชิญชวนทุกๆ ท่านร่วมทำวัตรสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาส่งท้ายปีเก่ากัน ต้อนรับปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคมก็ขอเชิญร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง จำนวนพระภิกษุสงฆ์ห้ารูปนะ ที่จะมารับบิณฑบาตกันในเช้าวันที่ 1 ร่วมกันทำบุญตักบาตร รับศีลรับพรในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2569 นี้ ก็ขอเชิญชวนทุกๆ ท่าน